สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM 95.5 เสนอข่าวท้องถิ่น
ชมรม To Be Number One โรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์ออกเดินรณรงค์สร้างกระแสต่อต้านยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี 2565 ติดตามรายละเอียดจากผู้สื่อข่าวค่ะ
ที่ลานอเนกประสงค์โรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์ตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูลสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสตูลและชมรม To Be Number One โรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์ร่วมจัดกิจกรรมสร้างกระแสเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี 2565 เพื่อรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้เยาวชนและประชาชนห่างไกลจากยาเสพติดโดยมีนายยาลาไบกาเดมนายอำเภอเมืองสตูลเป็นประธานเปิดกิจกรรมพร้อมด้วยนายมาโนชมณีวิทย์ผู้อำนวยการโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์นายภูวนาถภัทราพินันท์สาธารณสุขอำเภอเมืองสตูลและเยาวชนโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์เข้าร่วมโดยกิจกรรมรณรงค์ป้องกันยาเสพติดวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี 2565 ซึ่งตรงกับวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีโดยการสนับสนุนจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสตูลจัดกิจกรรมบรรยายให้ความรู้เรื่องยาเสพติดให้แก่เยาวชนโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์มีการบรรยายให้ความรู้เรื่องโทษและพิษภัยของยาเสพติดโดยพันตำรวจเอกพิเชษฐ์กันทาส้มผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดสตูลการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดภายในเขตเทศบาลเมืองสตูลในโอกาสนี้นายอำเภอเมืองสตูลได้มอบเกียรติบัตรเยาวชนต้นแบบไอดอลเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี 2565 และหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ได้แก่ชมรม To Be Number One อำเภอเมืองสตูลชมรม To Be Number One โรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์ชมรม To Be Number One ชุมชนจงหัว องค์กรงดเหล้าจังหวัดสตูล อนุชา มนาดัม สวท.สตูลรายงาน
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ radio.prd.go.th/satoon